Well, hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
All this week we've been learning about something so important.
เพราะว่าทั้งสัปดาห์นี้นะครับ เราได้เรียนรู้สิ่งที่มีความสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
We're learning about what it means to walk in the Spirit.
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในวิญญาณว่าหมายความ อย่างไร
So, brothers and sisters, I want to remind you again
พี่น้องทุกๆคนครับ ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับคุณอีกครั้ง หนึ่ง
that the Christian life is supernatural.
ว่าชีวิตคริสเตียนจริงๆเป็นชีวิตที่เหนือ ธรรมชาติ นะครับ
When you're born again, you need to know
เมื่อคุณบังเกิดใหม่คุณเองก็จำเป็นต้อง รู้
that you're not just flesh and blood.
ว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ที่มีเลือดเนื้อหรือร่างกายภายนอกเท่านั้น
You're a spirit, and your spirit is born again,
คุณเป็นวิญญาณนะครับ และวิญญาณของคุณตอนนี้ก็เป็นส่วนที่บังเกิดใหม่แล้ว
full of the life of God.
เต็มไปด้วยชีวิตของพระเจ้า
There is a life that God wants us to live.
และก็มีชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินด้วย
It's a path of life.
เป็นเส้นทางแห่งชีวิต นะครับ
And in that path
และในเส้นทางนี้
is every blessing,
ก็จะมีพระพรมากมาย
victory,
ชัยชนะ
fruitfulness,
การเกิดผล
meaning,
ความหมาย
purpose.
จุด ประสงค์
You know, that's what God has prepared for us.
เพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับ เรา
You know, when Adam got disconnected from God,
เมื่ออาดัมเองได้ตัดชีวิตตัวเองออกจาก พระเจ้า
he moved out of that path.
ทำให้เขาตัดสินใจก้าวออกไปจากเส้นทางนั้น
He forfeited the life of God.
เขาเองก็เลยไม่มีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายใน เขา
But now in Jesus Christ, that life is restored to us.
แต่ตอนนี้ในพระเยซูคริสต์นะครับ ชีวิตของพระเจ้านั้นได้ถูกนำกลับคืนมาให้กับเราแล้ว
So the beauty of the Christian life is,
ความงดงามของการเป็นคริสเตียนก็คือ
it's not just God giving us rules,
ไม่ใช่แค่พระเจ้ามาให้กฎระเบียบกับเราในการปฏิบัติ
but God gives us new life through the Holy Spirit.
แต่พระเจ้าได้ให้ชีวิตใหม่กับเราเลยนะครับ โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
And the Holy Spirit lives on the inside of us
แล้วตอนนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็อาศัยอยู่ ภายในเรา
uh, to empower us, to transform us,
เพื่อจะคอยส่งเสริมเรา เพื่อจะคอยเปลี่ยนแปลง เรา
and to help us walk in the path that God has for us.
แล้วคอยช่วยเหลือให้เราดำเนินชีวิตไปตามเส้นทางที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ให้กับเราล่วงหน้าแล้ว
You know, but I've met many Christians
แต่ผมเองก็ได้พบกับคริสเตียนมากมาย
who act over spiritual and, and weird,
ที่ท่าทีภายนอกของเขาทำเป็นคนฝ่ายวิญญาณจ๋า แล้วก็มีท่าทีแปลกๆพิสดาร
and think that they're walking in the Spirit.
และเขาก็คิดว่าการกระทำแบบนั้นเขากำลังดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
So every time I meet Christians like that,
ทุกครั้งที่ผมเองได้พบกับคริสเตียนแบบ นั้น
you know, I realize that it means that there is ignorance in the body of Christ concerning what it means to walk in the Spirit.
ก็ทำให้ผมรู้แล้วมีความเข้าใจนะครับว่าในพระกายของพระคริสต์เองยังมีการขาดความรู้กันมากเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
So if you're a Christian, if you've been a Christian for a while,
ถ้าคุณเป็นคริสเตียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ครับ
you may have heard the phrase, walk in the Spirit.
คุณอาจจะเคยได้ยินคำที่บอกว่าดำเนินชีวิตในวิญญาณ
But what does it mean?
แต่มันหมายความว่ายังไง หรอ
Do you really understand?
คุณเข้าใจจริงๆหรือเปล่า
And how do we walk in the Spirit?
และเราจะดำเนินชีวิตในวิญญาณได้ยังไง
You know, but walking in the Spirit is really one of the greatest truths of the Christian life.
ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วการดำเนินชีวิตในวิญญาณเป็นความจริงที่มีความสำคัญสำหรับชีวิตเรามาก
So Galatians five twenty-five, our key text says,
ก็ในกาลาเทียนะคะบทที่ห้าข้อยี่สิ สิบห้า ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ได้บอ กว่า
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
ถ้าเราเองมีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ด้วย
So the first part is talking about our spiritual status when we are born again.
ในส่วนแรกได้พูดให้เราได้รู้เกี่ยวกับสถานะใหม่ของเราในวิญญาณนะครับ เมื่อเราบังเกิดใหม่
It means we have life in the Holy Spirit.
นั่นก็หมายความว่าเรามีชีวิตอยู่ในวิญญาณ
Yeah, we have life of God in the Spirit.
เรามีชีวิตของพระเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของ เรา
But notice it does not stop there.
แต่ก็ยังไม่จบอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ
The scripture also tells, tells us, let us also walk in the Spirit.
พระคัมภีร์ก็ยังบอกต่อไปว่าก็ขอให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ด้วย
So all Christians have the life of God in them through the Holy Spirit.
คริสเตียนทุกคนมีชีวิตของพระเจ้าอยู่ภายในเขาโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
But not all Christians know how to walk in the Spirit.
แต่ก็ไม่ใช่คริสเตียนทุกคนรู้วิธีการดำเนินชีวิตจากในวิญญาณ
And these are two different things.
เพราะทั้งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะ ครับ
And so we've been defining what it means to walk in the Spirit in our daily lives.
แล้วเราทั้งสัปดาห์นี้ก็กำลังอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตในวิญญาณทุกๆวันนั้นเป็นยังไงนะครับ
And so, so today I want to go to the fifth one.
แล้ววันนี้ผมก็อยากจะพูดถึงความหมายในข้อที่ห้า
Walking in the Spirit means
การดำเนินชีวิตในวิญญาณนั้นหมายถึง
to live beyond our ability.
การดำเนินชีวิตเกินกว่าความสามารถส่วนตัวของเรา
Walking in the Spirit means to live beyond our ability.
การดำเนินชีวิตในวิญญาณก็คือการดำเนินชีวิตที่เกินกว่าความสามารถของเรา เอง
You know, all of us have natural abilities.
เราทุกคนก็มีความสามารถตามฝ่ายธรรมชาติของเรา
And that's wonderful. There's nothing wrong with that.
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันไม่มีอะไรผิดสำหรับเรื่องนี้ เลย
You know, but God has a better plan for us.
แต่พระเจ้าก็มีแผนการที่ดีกว่านั้นให้เรา
If you are born again,
ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้ว
you not only have natural ability,
คุณไม่เพียงแต่มีความสามารถตามฝ่ายธรรมชาติเท่านั้น
you have access into God's ability.
คุณยังมีโอกาสที่จะใช้ความสามารถของพระเจ้าในชีวิต ได้ด้วย
And so we can break off limits in our lives
เราสามารถที่จะทำลายขอบเขตจำกัดในชีวิตของเราลงได้เลย
when we understand that we can walk in God's ability.
เมื่อเราเข้าใจว่าเราเองสามารถดำเนินชีวิตด้วยความสามารถของ พระเจ้า
The Holy Spirit
พระวิญญาณบริสุทธิ์
does not call us just to do things we can do by our own.
ไม่ได้เรียกเรามาและสั่งให้เราทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเรา เอง
The Holy Spirit reveals to us
พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยกับเรา
that we can do things beyond our ability with His help.
ว่าเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสามารถของพระองค์
And so remember this,
ให้คุณจำไว้ นะครับ
that and this has to become our mindset and our perspective really.
และจริงๆตรงนี้มันควรจะกลายมาเป็นแนวความคิดและมุมมองของเราเกี่ยวกับทุกเรื่องเลย
If we live our life doing only the things we can do in our strength,
ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยการทำแต่ในสิ่งต่างๆที่เราทำได้ด้วยกำลังของเรา เอง
then we are living below the plan that God has for us.
เราก็กำลังดำเนินชีวิตอยู่ต่ำเกินกว่าแผนการที่พระเจ้าวางไว้ให้เรา
You know, even unbelievers can do that.
เพราะแม้แต่ผู้ไม่เชื่อเขาก็ทำได้
They live just based on natural abilities.
เขาก็ดำเนินชีวิตตามความสามารถในฝ่ายธรรมชาติของเขา เอง
But there is a reason God put His power in us.
แต่มันก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมพระเจ้าถึงได้ใส่พลังและความสามารถของพระองค์ไว้ภายใน เรา
There, there is a reason God put spiritual potential on the inside of us.
มันก็มีเหตุผลที่พระเจ้าเองได้ใส่ศักยภาพของพระองค์ไว้ภายในเรา
So the Holy Spirit will always Call you towards the things that are beyond your ability.
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเรียกให้คุณทำในสิ่งต่างๆที่มันเกินกว่าความสามารถส่วนตัวของคุณ เสมอ
Because it's in that place that we experience the greatness of God.
เพราะว่าในจุดนั้นแหละที่เราจะได้รับประสบการณ์กับความยิ่งใหญ่ของ พระเจ้า
If we only do things we can do by ourselves,
เพราะถ้าเราทำแต่ในสิ่งที่เราทำได้ด้วยตัว เอง
then God has no opportunity to show Himself strong in our lives.
พระเจ้าจะไม่มีโอกาสสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเรา เลย
But if you, if you walk into the things that the, only the Holy Spirit can do,
และถ้าเราเลือกดำเนินชีวิตหรือทำในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทำได้
you know, through us,
โดยผ่านทางเราอะนะครับ
you know, that's a supernatural life.
อันนั้นก็จะถือว่าเป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติ
And so I wanna, I wanna really ask you this question so that you can think about your life.
วันนี้ผมก็อยากที่จะถามคำถามนี้กับคุณนะคะเพื่ออยากให้คุณเนี่ยเก็บเอาไปคิดด้วย
Are you always saying to yourself,
คุณมักจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอ ไหม
well, I can't do this.
ว่าฉันคงทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอก
Look at me.
ดูฉันสิ
I don't have this.
ฉันก็ไม่มีอันนี้ซะหน่อย
I don't have that.
ฉันไม่มีอันนั้น
No, I'm not gonna do that because I can't do it.
และฉันก็จะไม่ทำอันนั้นแน่นอนเพราะฉันทำไม่ ได้
You know, I cannot walk into that thing. I cannot take that project.
เพราะไม่ฉันไม่สามารถที่จะรับโครงการนั้นมาทำได้
You know, we are consumed with just what we can do or cannot do.
เพราะว่าเรา เนี่ยก็คิดถึงแต่สิ่งที่เราทำได้เองหรือว่าทำไม่ ได้
And we're not thinking about what the Holy Spirit can do in and through us.
เราจึงไม่ได้คิดถึงสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะทำทั้งในเราแล้วก็ผ่านเราออกไป
And this is, in, in my experience, I know this,
คือจากประสบการณ์ของผมผมก็รู้ตรงนี้ ดีนะ ครับ
that this is also one of the reasons why so many people who know they are called by God are not walking in their calling.
ว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนรู้แหละว่าพระเจ้าเรียกให้เขาทำอะไรแต่เขาไม่ได้เลือกที่จะดำเนินชีวิตตามการทรงเรียก นั้น
You know, because they're looking at what they cannot do.
เพราะว่าเขามองดูในสิ่งที่เขาไม่สามารถ ทำได้
You know, the truth is,
ความเป็นจริงเลยก็ คือ
God never calls us because of our ability.
พระเจ้าไม่ได้เรียกเราเพราะความสามารถของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
He calls us so that He can work through us, you see.
แต่เหตุผลที่พระเจ้าเรียกเราเพื่อว่าพระองค์จะทำงานผ่านเราได้ไง
And there's so many examples of this in the Bible.
และมันก็มีตัวอย่างตรงนี้มากมายจากในพระ คัมภีร์
And so if you're sitting in a corner doing nothing,
ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณอยากอยู่ตรงนี้ที่เดียวคุณไม่อยากทำอะไร เลย
or just doing the things you can do,
หรือว่าทำเฉพาะในสิ่งที่คุณมั่นใจว่าคุณทำได้
then you're missing out on the adventures God has for you.
แสดงว่าคุณก็พลาดความน่าตื่นเต้นที่พระเจ้าอยากจะให้คุณได้รับประสบการณ์
And then we're not able to bless the people God ordained us to bless, you see.
และเรา ก็ไม่สามารถเป็นพระพรกับคนที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ว่าเราน่าจะไปเป็นพระพรให้กับคนตรงนั้นตรงนี้ได้
So walking in the Spirit
การดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
is living beyond our own ability.
คือการดำเนินชีวิตเกินกว่าความสามารถของเรา
You know, I, I want to challenge you.
ผมเองก็อยากจะท้าทายคุณ
Become part of something that is bigger than you.
อยากจะให้คุณเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานหรือโครงการอะไรที่มันใหญ่เกินกว่าตัวคุณเอง
Step into things that is bigger than you.
ให้ก้าวเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่มันใหญ่เกินกว่าตัว เอง
Because in that place, the Holy Spirit will work.
เพราะว่าในโครงการแบบนั้นในการตัดสินใจแบบนั้นที่คุณจะได้เห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานได้อย่างเต็มที่
In Zechariah chapter four, verse six,
ในอ่า เสคาริยานะคะบทที่สี่ข้อที่หก
Uh, God says,
พระเจ้าเองได้บอกว่า
this is the word of the Lord to Zer- Zerubbabel,
นี่นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเซรุบบาเบล
not by might nor by power, but by my spirit.
ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยวิญญาณของเราพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ
You know, you know, many times in the history of Israel, because of their disobedience, they went into captivity a lot.
ในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะครับหลายๆครั้งเป็นเพราะการไม่เชื่อฟังของเขาทำให้เขาต้องตกไปเป็นเชลย
You know, the, the cities were invaded, the walls torn down.
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองที่ถูกพังทลายหรือว่าเมืองถูกยึดไป
Even the, even the temple that Solomon built was, was destroyed.
แม้แต่พระวิหารที่โซโลมอนเองได้ทรงสร้างเอาไว้นะครับก็โดนทำลายด้วยเช่นกัน
And many times,
แล้วหลายๆครั้งเอง
to come back from captivity
ในการที่จะหลุดออกมาจากการเป็นเชลยนั้น
and to rebuild the city of Jerusalem
แล้วก็กลับมาสร้างเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่
and to rebuild the temple,
หรือว่ากลับมาสร้างพระวิหาร ใหม่
it, it seemed like beyond their own ability.
มันก็ดูเหมือนกับเป็นกำลังที่มันมากมายมหาศาลเขาคงทำไม่ได้ด้วยตัว เอง
And so God gives them the right perspective.
พระเจ้าจึงให้เขามีมุมมองที่ถูกต้อง
And He encourages Israel.
เขาเองก็หนุนใจกับ อิสราเอล
He says, it's not by your might nor by your power,
บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ด้วยกำลังหรือว่าด้วยฤทธานุภาพของ ตัวเราเอง
but, but it's by my Holy Spirit.
แต่โดยพระวิญญาณของ พระเจ้า
See, this is so relevant to all of us.
และตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เข้ากันกับสมัยของเราชีวิตของเรา ด้วยนะครับ
You know, many times you look at the life God wants you to live.
เพราะว่าหลายๆครั้งเรามองดูชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้เรา ดำเนิน
You know, you look at the things God has prepared for you.
หรือว่าเรามองดูในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And many times you know the call God has on your life.
หลายๆครั้งคุณก็รู้นะว่าพระเจ้ามีการทรงเรียกอะไรในชีวิตของ คุณ
But we always go back to, well, I can't do it.
แต่เราก็มักจะกลับมาที่คำตอบว่าเอ้ยฉันทำไม่ ได้
This is where we need to be reminded again and again.
นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องได้รับการย้ำเตือนอยู่เสมอ
It's not by our might nor by our power.
ว่ามันไม่ใช่ทำด้วยกำลังหรือว่าด้วยพลังหรือด้วยความสามารถของเรา
It's by the Holy Spirit.
แต่ทุกอย่างเราต้องทำด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
You know, if you're in the ministry
ถ้าคุณทำงานรับ ใช้
and you think that you have to do this by your own power,
แล้วคุณคิดว่าคุณจำเป็นจะต้องทำสิ่งนี้ด้วยกำลังของคุณเอง
then you'll be in trouble.
คุณก็จะรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหามันเป็นภาระที่หนัก มาก
But if you know how to let the Holy Spirit work through you,
แต่ถ้าคุณเนี่ยยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานผ่านคุณ
it's an adventurous life.
คุณจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมันเป็นชีวิตที่น่าตื่นเต้น
And this applies to all kinds of careers.
จริงๆตรงนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะ ครับ
So I believe this,
ผมเชื่อแบบ นี้
that we must think big.
ว่าเราต้องคิดแบบยิ่งใหญ่นะ
We must have a big vision for our future.
เราจำเป็นต้องมีนิมิตวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตตัวเรา เอง
You know, we must have a God-sized vision and dream.
เราจำเป็นต้องมีความฝันมีนิมิตที่ขยาด ขนาดเท่ากันกับ พระเจ้า
And I'm not saying that these things are gonna happen overnight.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเอ้ยคุณคิดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
There is a process of walking in these things. There's a, there's a way God prepares us for these things.
มันก็มีขั้นตอนมีกระบวนการนะครับมีเส้นทางที่พระเจ้าเองค่อยๆเตรียมเราให้พร้อมสำหรับสิ่งเหล่านั้น
But we do have to start <laughs> somewhere.
แต่เราก็ต้องเริ่มต้นจากจุดไหนสักที่หนึ่งนะครับ
You know, some people have not even started.
บางคนยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำแล้วเขาก็รู้สึกว่ากลัวไปหมด
And they're just hiding in fear. And but God is there ready to show His greatness.
ทั้งๆที่พระเจ้าเนี่ยอยู่กับเขาพร้อมที่จะสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เสมอ
And the Holy Spirit is always challenging us.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็คอย ท้าทายเราอยู่
You know, step into these things.
ตลอด ว่าก้าวเข้าไปสู่สิ่งนั้นสิ
Step into the dream God has for you.
ก้าวเข้าไปสู่ความฝันที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้
Step into the passion God has put in your heart.
ก้าวเข้าไปสู่แรงปรารถนาที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจ
Don't look at what you cannot do.
อย่าไปมองดูว่าอันนั้นฉันทำไม่ได้อันนี้ฉัน ไม่มี
Just God is just saying, just step into it,
พระเจ้าบอกว่าแค่ตัดสินใจก้าวเข้าไป ก่อน
and I'll prepare you.
แล้วที่เหลือเราจะค่อยๆเตรียม เจ้า
I'll help you.
เราจะช่วยเจ้า
You know, the Holy Spirit will help us,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไงพระองค์จะช่วยเราอยู่แล้วล่ะ
empower us.
แล้วคอยเสริม กำลังเรา
And, you know, as we do that,
และเมื่อเราทำแบบนั้น
step by step,
ทีละก้าวทีละ ก้าว
we will move deeper into the destiny God has for us.
เราก็จะได้เห็นว่าโอ้เราได้ก้าวลึกเข้ามาในจุดหมายปลายทางที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับเรา
See, that's walking in the Spirit.
นั่นก็คือการดำเนินชีวิตในวิญญาณ
Walking in the Spirit
การดำเนินชีวิตใน วิญญาณ
is not just staying at home, staying in a corner, and just living our small life and praying in tongues.
ไม่ใช่ว่าการดำเนินชีวิตอยู่แต่บ้านนะครับอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งดำเนินชีวิตแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็อธิษฐานศึกษาแต่พระคัมภีร์อธิษฐานภาษาแปลกๆกันทั้งวี่ทั้งวัน
And that's okay.
จริงๆการศึกษาหรือว่าการอธิษฐานภาษาแปลกๆเป็นเรื่องที่ ดี
But what is the goal?
แต่ว่าทำไปเพื่อ อะไร
The goal is to finally step into the things God has for us and do those things.
ทำไปเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจก้าวเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้และทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำการดำเนินชีวิตเกินกว่าความสามารถของเรา
So living beyond our ability is walking in the Spirit.
นั่นก็คือการดำเนินชีวิตในวิญญาณด้วยเหมือน กัน
So we've learned a lot of things this week.
ในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆกันไปเยอะแยะมากมายนะครับ
Let's practice these truths.
ก็อย่าลืมที่จะเอาความจริงที่เรียนรู้ไปฝึกฝนที่จะปฏิบัติ ด้วย
We declare that you'll have a wonderful weekend.
เราขอประกาศเลยนะคะว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันหยุดสุดสัปดาห์ นี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะ ครับ
Don't forget to share this.
อย่าลืมที่จะแชร์คำเทศนาตรงนี้ด้วยนะ ครับ
We'll see you again soon.
แล้วก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ